โอเคนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับมิ้นนะคะในช่อง Vitamintbeauty นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาเปิดกระเป๋ากันตามหัวข้อคลิปนะคะ เป็นกระเป๋าสำหรับการทำงานนั่นเองนะคะ ว่ามิ้นเอาอะไรไปบ้างนะคะ วันนี้ว่างก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปเปิดกระเป๋ากันดีกว่า เพราะว่า อ่าตอนที่เรียนเนี่ยก็คือพกแต่ของที่เรียนไปไม่เคยได้พกอะไรไปมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับกระเป๋าทำงานของมิ้นมิ้นพกอะไรไปบ้างนะคะ ทุกคนมา อาจจะได้ยินเสียงเด็กหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างห้องมีเด็กนะ นี่นะคะ กระเป๋าแค่ใบนี้ใบเดียวนะคะ ไม่ได้เน้นความสวยงามนะคะ เน้นความจุเก่งบรรจุข้างในได้แบบหืมแน่นเอียด คือใส่ของได้เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างแรกก็คือโทรศัพท์ที่ถ่ายอยู่นั่นเอง เดี๋ยวดูกระเป๋าใหญ่ก่อนไหม เอ้ยดูกระเป๋าเล็กก่อนดีกว่า กระเป๋าเล็กนะคะ ก็จะมี ลูกอมนะคะทุกคนก็คือแบบบางทีเรากินกาแฟแล้วแบบมีกลิ่นปาก เวลากินกาแฟจะแบบเปรี้ยวๆปากอะ่ะ ก็เลยต้องไปนะคะ power bank นะคะ ก็กิ๊กก๊อกก๊อกแก๊กนะ อันนี้แถมมากับ Oppo นะคะ กระเป๋าบัตรนะคะทุกคน ก็เป็นพวกบัตรประชาชน เอ ที เอ็ม ทั้งหลายนะคะ แล้วก็แป้งเอาไว้ซับหน้า เคที่ดอนะคะ ซี ซี เคที่ดออันนี้ใช้มาแบบ บุกดำบันก็คือแบบใช้ มาตลอดเอาไว้ซับๆเวลาหน้ามัน มีคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็หวี กระจกรัดหนังยาง เหมือนดูแบบ ดูจนมากอะแต่คือแบบ มันจำเป็นต้องรัดอะเพราะว่ามันชอบร่วงอะมันทำมาไม่ดี กระจกกี่อันกี่อันก็รัดหมดอะ หนังยางนะคะ กิ๊บ เอาไว้เวลาแบบทำผมอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นล็อกที่สองกันบ้าง เก็บก่อนเก็บก่อน ล็อกที่สองนะคะก็คือ เทชชู่มีไว้ประมาณว่า สงสัยทิ้งแล้วเก็บไว้ในเนี้ย ที่ ปัดแก้มนะคะ ของอาร์ตเล่ ยา เวลาปวดหัวอย่างเงี้ยวันวันนี้มินไม่สบายก็เลยพกไปด้วยนะคะ เป็นบูเฟ่นนะมินกินพาราไม่ได้นะคะทุกคน ก็มีอายไลเนอร์ของ Mistine Mixi Black นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่เขียนคิ้วของ บี เอส ซี นะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ เผื่อคันไม้คันมือแล้วก็ไปบีบสิว ก็ต้องเอาอันเนี้ยคอยแต้ม หรือว่าวันไหนแบบสิวอักเสบอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะคอยแต้ม ลิป ของ Maybelline นะคะ ใช้ตลอด ตอนนี้ก็ใช้ก็เป็นสีแบบสีเบาๆ สีแบบสบายๆ soft ๆซีเป็นนานะคะ อันนี้เป็นที่ปัดแก้ม ก็กระเป๋านี้ก็จะเป็นแบบ ที่เหลือก็หนังยาง เงินห้าบาทเศษนะคะ เก็บต่อไปจะเป็นกระเป๋าใหญ่กันบ้าง คือมิ้นพยายามเปิดให้ไวนะเพราะมันตัดไม่ได้เพราะว่ามิ้นจะลง ลงเลย กระเป๋าใหญ่กันบ้างนะคะทุกคนนี่กระเป๋านี้เลย เสื้อกันฝน ผูกหนังกระติกไว้หนังสติ๊กไว้นะคะเวลาแบบมันจะได้ไม่ต้องไปฟูเอาไว้เผื่อเวลากลับบ้านเพราะว่ามิ้นกลับมอเตอร์ไซค์วินนะมิ้นจะมีวินส่วนตัวเวลามิ้นทำงานนะคะเผื่อฝนตกก็ต้องใช้อันนี้ เพราะวินบอกว่าเฮ้ยพกมาด้วยก็ดีนะเราจะได้แบบไม่เปียกเราก็เลยจัดไปแล้วก็ ร่มนะคะทุกคนก็คือเวลาแบบ วินจอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเดินตากฝนเข้าซอยมาบ้านเรา มิ้นก็จะไม่ได้ขึ้นวินนะคะคือประหยัดตังค์ถ้าขึ้นวินตลอดนี้ก็คือ หมายถึงว่ามิ้นต้องขึ้นวินสองต่อ คือต่อเข้าบ้านอย่างเงี้ยมิ้นก็จะขึ้นวินได้แต่ว่ามิ้นเดินก็เลยเอาร่มไปด้วยนะคะเพราะว่าฝนตกบ่อย ที่ชาร์จแบต อันนี้ต้องมีนะถ้าไม่มีนี่คือถ้าเกิดแบตหมดนี่ตายห่านะคะติดต่อใครไม่ได้ยางรัดผมนะคะ ที่มีไว้เพราะว่าเวลาเราขึ้นวินอีกแหละเห็นปะปล่อยอย่างเงี้ยไม่ได้นะผมมันจะฟูเป็นพันกันเราก็จะแบบทำอย่างงี้ มัดมัด มัดแล้วก็แบบ มันไม่ให้เหลือผมแล้วมัดแบบเนี้ย มัดเหมือนตอนอาบน้ำอะแล้วก็จะขึ้นวินเลย ประมาณนั้นนะคะ เก็บไป แล้วก็หลอด หลอดเซเว่นนั่นแหละเอาไว้เผื่อฉุกเฉินแบบ เซเว่นลืมให้หลอดมากระเป๋าสตางค์ยังใช้อันเดิมอยู่นะคะ ตังค์มีไหมเปิดดูซิเอาไปวันละไม่เท่าไหร่หรอกทุกคน <laughs> ก็มีแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยปะปนกันไปนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นกระเป๋าใส่หูฟังนะคะซื้อมาจากร้านสิบบาททุกอย่างดีมากก็คือแบบมันจะไม่พลุงพลังนะคะมันก็จะแบบใส่เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ข้างในนี้นะ นี่เป็นโคโลนเผื่อวันไหนรีบแบบเฮ้ยลืมทาจักแร้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่มีกลิ่นตัวนะคะก็คือแบบมีกลิ่นเต่าก็คือถ้าวันไหนลืมอย่างเงี้ยก็จะมีกลิ่นขึ้นมาเลยก็เลยต้องพกนะสะดวกที่สุด น้ำหอม มาดามฟิน ไม่ค่อยฉีดตัวเท่าไหร่เพราะว่า ก็จะฉีดเป็นบางทีนะฉีดแบบ แต่จะใช้เป็น ลูกไข่ <laughs> ส่วนมากเวลาจะฉีดน้ำหอมนะคะมิ้นจะใช้อีกตัวหนึ่งนะคะไม่ได้ใส่กระเป๋าไว้จะฉีดก่อนไปทำงานก็คือเป็นของคิวเพจนะคะขวดสีม่วงเดี๋ยวจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งเพราะว่านี่มันไม่ได้อยู่ในโซนเปิดกระเป๋าอันนั้นมันแบบ อยู่ในโซนที่เราตอนเช้าอันนี้ก็เอาไว้เวลาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปฉีดในห้องน้ำเวลาเราไปเข้าถ้าเราถ้าห้องน้ำมันมีกลิ่นนะคะ อันนี้ก็คือแป้ง จอร์นสัน ไม่ค่อยใช้อะเอาไปเผื่อแบบเผื่อใช้ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้วันหนึ่งไม่ค่อยเติมแป้งเพราะว่าแอร์เย็นหน้าก็จะแบบไม่ค่อยได้มันสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นกระดาษนะคะ กระดาษปกติเลย เอ สี่ นะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นแมสสองอันนะคะ เผื่อแบบไปห้างไปเซเว่นไปอะไรที่มันต้องใช้แมสนะคะ แต่ว่าที่ใส่เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวแมสมันจะไปปนกับอันอื่นแล้วก็ ใครร้องอะทุกคน ก็แบบเผื่อวันไหนหิวนะคะ แบบไม่ได้กินข้าวเช้าก็มีสำรองเนตวีต้าไปหนึ่งซอง แล้วก็อันนี้เป็นผ้าอนามัยของมินนะคะ เผื่อแบบฉุกเฉินมินจะมีแบบหมดทุกอย่าง ทุกคนก็จะหมดแล้ว ก็ไม่มีแล้วมีแต่แบบเศษหนังยางแล้วทุกคน ก็จะเป็นเศษหนังยางกระเป๋าใหญ่ก็จะหมดแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมินก็จะเก็บใส่กระเป๋าแล้วสำหรับคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วเพราะว่าลูกข้างบ้านร้องแบบร้องดังมากมันเข้ากล้องมินนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูมินนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้มินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ